เฮ้อได้เวลากินน้ำแล้วฮ่ามันหกหมดแล้วทำไงดี โอ้จะดีไม่น้อยถ้าเรามีเครื่องย้อนเวลา ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการมานั่งเลียไอติมกับคนที่เรารัก นี่เธอว่าฉันควรไปเสริมจมูกไหม ไม่หรอก นี่นะ จริงเหรอ ใช่ <laughs> โอ้หล่นเลยอะ ทำไงดี ไม่ไอติมแท่ง80ของฉัน ฉันอยากจะย้อนเวลาเอามันกลับมา เดี๋ยว นี่กล่องอะไรอะ หรือว่าพระเจ้าจะส่งกล่องนี้มาให้พวกเรา ดูสินาฬิกา ใส่ได้ทั้งสองคนด้วย ว้าว มีเพชรด้วยสวยจัง ตั้งเวลากันโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย ย้อนกลับไปสู่ตอนที่ไอติมยังไม่ตก เฮ้ย ได้ผลน่ะ ว้าว นี่มัน Amazing มาก พี่สกีน่ะชอบเป็นจุดสนใจอยู่เสมอ ว้าวเธอสวยจังเลยอ่ะไปทำดั้งใหม่มาแล้วเหรอ <laughs> ไงหนุ่มๆไม่ได้ทำสวยธรรมชาติอะว้าวสวยจังเลยอ่ะ บ้าจริงแบบนี้พวกหนุ่มๆหัวเราะจะเต็มไปหมดเลยไม่ กลับไปตอนที่เรายังไม่ล้ม ไงหนุ่มๆเออใช่ดูซะให้เต็มตาเพราะนางฟ้าจะเดินไปจ่ายตลาด <laughs> คนสวยก็แบบนี้แหละ <laughs> ทำไมวันนี้ฉันซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยย้อนกลับอีกทีสิ เดินช้าๆแล้วก็ระวังมือใช่แบบนั้นแหละเกือบแล้ว perfect สุดๆแต่แล้วก็มีมารผจญจนได้เฮ้ยไอ้ควายเผือกแกจะเปิดล็อกเกอร์ทิ้งไว้ทำไมเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะวันนี้พวกควายเผือกอย่างแกเชิญหัวเราะให้ตามสบาย วันนี้เป็นวันดีที่เราจะเดินอยู่ดีๆก็อยากจะมาซอยเปี่ยวอยู่คนเดียวแล้วเรื่องไม่ดีก็เกิดขึ้น ไอ้น้องส่งของมีค่ามาซะดีๆถ้าไม่อยากเจ็บตัวฮะกระเป๋าเงินมือถือด้วยไม่ให้อะงั้นเจอของพี่หน่อย โอ้พี่ครับผมขอโอ้อย่าทำผมเลยไม่ได้แล้วเราต้องย้อนเวลางั้นต้องย้อนไปก่อนที่เราจะโดนลุมแบบนี้พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้แน่ๆ <laughs> มาเลยพวกแกฉันรู้ <laughs> โอ้ยบ้าจริงพลาดไปได้ไงเนี่ย3 รุม 1เหรอไม่แฟร์เลยอ่ะ งั้นฉันต้องเอาอาวุธมาด้วย หรือจะเป็นไม้เบสบอลดีมาเลยมาเข้ามาทีละคนนะเฟ้ย หรือว่าจะเป็นปืนเดียวฮะ <laughs> กลัวหรือยังล่ะคราวเนี้ย เผือกฉันว่าแกน่ะไปอีกทางมันจะง่ายกว่าไหม พิงสกีน่ะชอบแต่งหน้ามากวันวันหนึ่งเธอจะนั่งอยู่หน้ากระจกแล้วก็แต่งหน้านานอยู่เป็นเวลา 3-4 ชั่วโมงเครื่องสำอางที่ซื้อมาราคาแพงเชียวนะเสียไปเท่าไหร่ละเมื่อวานนะฮะแต่ไม่ระวังแบบนี้ระวังมันจะอายุไม่ยืดนะจ๊ะหนูนั่นไงว่าแล้วลองมองข้างล่างดูสิจ๊ะ <gasps> ตายแล้วไม่ ขอดูหน่อยว่ามันแตกหรือเปล่าไหนดูสิไม่แตกไม่แตก <laughs> ฮะดีนะที่เรามีนาฬิกาย้อนเวลาไปตอนที่ยังไม่แตก ขอทีเถอะขอให้ได้ผล โอ้ไงพะเลตฉันไม่ทำเธอตกอีกแล้ว <laughs> ข้ออย่างชั่ว นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ 1,000 คนจะมีสักคนหนึ่งเพราะอยู่ๆนกก็อยากจะมาเป็นเพื่อนโดยการใส่เสื้อของเผือก ไอ้นกบ้าแกมาขี้อะไรตรงไหล่ฉันเนี่ยไม่นะนาฬิกาช่วยฉันด้วย เยอะโอเครอดไปทีเราโทษทีนะไอพิราบครั้งนี้แกพลาดแล้ว <laughs> เอ้ยไม่เอ้ยนี่แกจะทำอะไรอ่ะนี่แกเปลี่ยนแผนมาตามล่าฉันแล้วเหรอเนี่ยไม่นะเว้ย เฮ้ยเหนื่อยแบบนี้คงตามไม่ทันละ มาตรงเป๊ะเลยนี่แกฉันคงหนีพรหมลิขิตไม่ได้สินะขนาดมีนาฬิกาวิเศษแล้วเชียว ใครๆก็ชอบกินฟาสต์ฟู้ดใช่เปล่า <laughs> ของอร่อยมาแล้ว มากินกันเลยอร่อยแบบนี้ใครจะสนเรื่องสารอาหารกลัวอ้วนเหรอ <laughs> ไว้กินเสร็จค่อยคิดกันละกัน อร่อยมากเวอร์ แต่เอ้าเวลาผ่านไปไม่นาน งั้นเรามากินอีกรอบมะ ใช่ งั้นย้อนเวลาเลยนะ ดูสิได้แล้ว ดีนะที่เราใช้นาฬิกาเพราะว่าเราสามารถกินได้กี่ครั้งก็ได้ไม่จุกไม่อ้วน <laughs> แบบนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันส่วนเกิน <laughs> เฮ้ยว่างๆมานั่งอ่านหนังสือรู้สึกสบายใจดีจังอะ แล้วก็มีชาร้อนๆแบบนี้สิดีอะไรมันจะขัดจังหวะในช่วงเวลานี้ได้กันน่ะ เว้นซะแต่ ไอ้หลอดไฟนี่มันเริ่มหมดอายุแล้วเอาไฟติดติดดับดับโอ้ยตายสิ งั้นเดี๋ยวฉันขอดูหน่อยสิว่าเป็นอะไรอะแต่ถ้าไม่รู้เรื่องของไฟฟ้าแล้วไปทำสุ่มสี่สุ่มห้าระวังจะเป็นแบบนี้เคลียร์ จับสายไฟไม่ระวังโดนดูดมาดิ้นเดวเดวเดวใช่ฉันรู้ก็นะคนเราตัดสินใจทำเรื่องเกินตัวทั้งๆที่ตัวเองไม่รู้อะไรเลยสักนิดได้หน้าตาเฉยแต่ดีนะที่มีนาฬิกาไม่งั้นแกตายไปนานแล้วถึงอย่างนั้นก็ต้องเรียนรู้แล้วก็จำเป็นบทเรียนมาฉันแค่ต้องปิดไฟเท่านั้นเออใช่แบบนั้นแหละ ทำไมฉันถึงไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ เดทกันที่ร้านอาหารเหรอ ที่นี่อาหารดูดีนะ แล้วสมศรีเป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเจ็บหลังก็ดีนะแต่ว่าที่นี่บรรยากาศดีจังเลยอะ <laughs> เสร็จฉันแน่ โว้เสร็จตัว 32,000 ค่ะ ได้ครับ <laughs> กระเป๋าหายทำไงดีอะ ฉันไม่อยากล้างจานที่นี่งั้นเรามาย้อนเวลาดูดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นพลังย้อนเวลา ขอบใจนะนาฬิกาที่ทำให้เราได้กระเป๋าเงินกลับคืนมาแล้วทำไมมันหายไปอ่ะ จับได้แล้วฉันจะสอนมารยาทให้แกนะ ขอบใจที่เลี้ยงนะเพื่อน แกจะจ่ายหรือให้ฉันควักปอดแกไปขายเนี่ยฮะ พื้นเปียก โอ้พื้นเปียกกระจอกใครจะไปกลัวกันเยอะ มีป้ายมาบอกว่าลื่นมันก็ลื่นจริงๆด้วยแฮะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะใช้นาฬิกาเอาชนะพื้นเปียกนี่ให้ได้ เจ็บ จุกแล้วทำไมฉันต้องมาเดินบนพื้นเปียกด้วยปะเนี่ยโอ้ยขาฉันเขียวไปหมดแล้ว ต้องทำให้ได้ต้องทำได้ โอ้โหเจ็บ เย้ นี่นายยอมแพ้ได้แล้ว แต่ว่าผ่านทางช่องแคบนี้ละกันขอบใจที่ให้เกาะนะ Yes สำเร็จแล้ว โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปจ้ะอ่ะฮะฝากซื้อนมเหรอได้โอ๊ยติดอะไรเนี่ยฮะกระโปรงฉันติดประตูโอ้ย ออกสิวะ ออกสิวะ ทำไมมันถึงไม่ออกอะ เบ้ยจะทำอะไรลงไปวะเนี่ย โอ้ยงั้นนาฬิกาจ๋าช่วยฉันทีนะ หรือแค่เปลี่ยนกระโปรงสั้นไปเลยสมน้ำหน้าโชคชะตาแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว <laughs> คุณชอบไอเดียนาฬิกาย้อนเวลาของเราไหมจะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถย้อนเวลาได้คอมเมนต์บอกเราเลยว่าคุณอยากจะย้อนเวลาเรื่องอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Troom Troom Wow กดเลย